อันนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะของกรกฎนะคะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยไพ่ความรักนะคะ ไพ่ความรักขึ้นมาภาพใบนี้อยากจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ย คนชาวกรกฎนะคะ อาจจะมีความรักที่เหมือนกับยังมองกันอยู่ยังไม่ชัดเจนเลยนะคะ ยังไม่ได้ตกลงเลยว่าเป็นยังไงนะ อาจจะแค่เจอคนที่ถูกใจหรือว่าเจอคนที่เราแอบชอบ แต่ก็ยังไม่กล้าแสดงออกเยอะนะคะ ก็เหมือนกับมองมองกันอยู่อะ นั่นหนึ่งความหมายนะคะ อีกความหมายหนึ่งหมายถึงว่าอาจจะหมายถึงการเลิกลากันก็ได้นะคะ เพราะว่าความห่างหรืออะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยทำให้ต้องจากกันไปไกลนะคะ แต่ไปยังไงไปยังอย่างมีห่วงอยู่อะ จะตัดก็ยังตัดไม่ขาดนะคะ สำหรับคนมีคู่หรือความรักทั้งหมดเนี่ยนะคะ ภาพมันขึ้นมาโดยรวมจะเป็นแบบนี้ค่ะว่าเหมือนกับยังไม่มีอะไรคืบหน้า ยังไม่มีอะไรชัดเจนนะคะ ถ้ายังถ้าเพิ่งชอบกันก็อาจจะยังมองมองกันอยู่นะคะ หรือสถานะเมื่อเดือนที่แล้วเป็นยังไง เดือนนี้ยังคงเป็นแบบนั้นนะคะ ไม่ไปข้างหน้าก็ไม่ถอยหลังนะ คืออยู่นิ่งๆนะคะ ความรักของกรกฎเดือนนี้ยังไม่หวือหวา แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าอันนี้เราดูเฉพาะหัวหัวนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดแบบให้เจาะเจาะลงมาเป็นลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวอันนั้นติดตามได้ในคลิป พิเศษของชาวกรกฎนะคะ มีคนถามมาว่ามีไหมเดือนนี้ เดือนนี้คลิปความรักยังมีอยู่นะคะ รอนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะเร่งทำคลิปอันนี้ให้เสร็จนะคะ สรุปว่าความรักยังเหนื่อยๆอยู่นะ เฉยๆ ยังไม่มีอะไรแบบวูบวาบวูบวาบ นี่ไพ่ที่ดิฉันพูดถึงเกริ่นมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วค่ะว่า เอ่อ นี่เมื่อกี้พูดถึงไพ่ใบนี้นะคะ บอกให้ไปศึกษาให้เรียนรู้อะไรที่สนใจอะไรที่อยากจะทำเนี่ยนะคะ ให้หาข้อมูลให้เตรียมไว้ จริงๆเนี่ยถ้ามันขึ้นมาตอนนี้เหมือนมันเริ่มช้าเกินไปแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันมาแล้ว ไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งโอกาสนะคะ คือไพ่ใบนี้มันมันก็ขึ้นได้ในหลายตำแหน่งนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่มันมาขึ้นในตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะคะ คือเหมือนกับโอกาสทองอะ อยู่ข้างหน้าแล้วใครหลายคนที่ได้ไพ่ใบนี้ในตำแหน่งนี้นะคะ แล้วเหมือนกับเขาเตรียมความพร้อมมาแล้วอะช่วงเนี้ยจังหวะเวลามันโอกาสมันเปิดนะคะ ประตูสีทองรออยู่ข้างหน้า คือ พอมันเปิดปุ๊บเนี่ย ใครวิ่งได้วิ่งเข้าไปนะคะ ใครเข้าทันก่อนประตูปิดคือคนนั้นนะโอกาสพลิกชีวิตมาแล้วนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยอยากจะบอกว่ามีสิ่งดีๆ สิ่งที่เปิดโอกาสให้คุณเนี่ย ซึ่งในชีวิตคนเราเนี่ยมันเปิดไม่กี่ครั้งหรอกไอ้ประตูบานเนี่ยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่คุณไขว่คว้าไว้ได้นั่นเป็นการพลิกชีวิตคุณเลยนะ เปลี่ยนสถานะเลยนะคะ เปลี่ยนทั้งฐานะ เปลี่ยนทั้งความก้าวหน้า เปลี่ยนทุกอย่างนะคะ แต่อย่างที่บอกว่า คนที่ได้ไพ่ใบนี้มาไม่บ่อย และอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าตอนนี้โอกาสเปิด แต่เหมือนกับคุณไม่ได้เตรียมความพร้อมไว้อะค่ะ คุณก็วิ่งเข้าไปไม่ทันหรอกนะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงคล้ายๆกับว่าตอนนี้ใครที่มีความฝันอะไรอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าไพ่แห่งโอกาสหรือว่าช่วงเวลาแห่งโอกาสมันยังไม่มาเนี่ย คุณต้องเก็บสต็อกความฝันนั้น หรือว่าเตรียมความพร้อมฟิตร่างกาย ฟิตทุกอย่างให้แข็งแรง พอประตูเปิดปุ๊บให้วิ่งเข้าไปให้ทันนะคะ เหมือนไพ่ใบนี้บอกเนี่ยนะคะแต่จริงๆไพ่ใบนี้น่าจะมาช้าเกินไปแล้วแหละนะคะ คือเหมือนกับคุณศึกษาคุณเตรียมพร้อมในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณสนใจอ่ะ ศึกษาเรียนรู้มันนะคะทำมันให้ได้เพราะไพ่เห็นว่าจังหวะแห่งโอกาสนะเปิดแล้วนะคะแต่ถ้ามาขึ้นในตำแหน่งแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเหมือนกับคุณเคยเตรียมความพร้อมมันนิดนึงแล้วคุณดูลู่ทางมันแล้วศึกษามันมาแล้วเนี่ยวันเนี้ยมันอาจจะถึงช่วงเวลาที่คุณต้องวิ่งเข้าสู่ประตูแล้วนะคะ แล้วไพ่ที่มาขยายก็เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะอะไรที่คุณคิดไว้อะไรที่คุณสนใจอยากจะทำอ่ะตอนนี้เหมือนกับมีคนให้การสนับสนุนนะคะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า จังหวะดีๆมันมานะคะทำให้คุณได้โอกาสอันนั้นน่ะนะคะไพ่สรุปของเดือนกรกฎเนี่ยดิฉันคิดว่าน่าจะมีโอกาสทองหรือช่วงเวลาดีๆที่เกิดขึ้นแต่ว่ามันคงไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนหรอกเพราะว่าในหนึ่งราศีนะมันเกิดกันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดกับขึ้นกับบางคนที่จังหวะเวลาเหมาะสมบางคนถามว่าจังหวะเวลาที่เหมาะสมคือยังไงเช่นสมมติคุณเป็นแม่บ้านอยู่บ้านทุกวันไม่เคยไปไหนทุกวันก็คือทำอาหารเลี้ยงลูกดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือต่อให้โอกาสเปิด คุณก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไงเพราะว่าเหมือนกับการใช้สไตล์ชีวิตเราเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าสมมุติว่าคนที่เคยอยู่นอกบ้านทำงานเตรียมงานทั้งผู้หญิงผู้ชายนะแต่ว่ายกตัวอย่างให้เห็นว่าเป็นแม่บ้านเพราะบางทีมันจะเห็นภาพชัดกว่าค่ะคือ คนที่เหมือนกับออกไปทำงานข้างนอกมองหาลู่ทางอะไรเนี่ยเตรียมความพร้อมมาระดับหนึ่งแล้ววันนี้อยู่ดีๆเนี่ยอาจจะมีคนมาชวนว่า เอ่อตรงเนี้ยเขาให้ทำแบบนี้แล้วนะหรือว่ามีคนเข้ามาติดต่อหรือมีคนมาให้ว่าจ้างอะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่คุณมีความรู้ความสามารถตรงนั้นนะคะพอคุณเข้าไปทำแล้วเนี่ย เหมือนกับมันพลิกโอกาสพลิกฐานะพลิกรายได้ไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าไพ่แห่งเขาเรียกว่าเหมือนมีโอกาสดีๆแล้วก็มี มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรือว่ามีคนคอยช่วยเหลือส่งเสริมด้วยนะ ไพ่ใบสุดท้ายก็ดีมากเช่นกันนะคะเพราะมันต่อเนื่องกันนะเหมือนสิ่งอะไรที่คุณคิดคุณหวังไว้เนี่ย มันได้ไปต่อให้คุณวางแผนถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณเริ่มทำตอนนี้ไพ่ก็อาจจะบอกว่ามันเป็นแค่การเริ่มต้นนะคะดูคนมองอยู่อะไรที่คุณคิดเนี่ยมันยังอีกยาวไกลแต่เหมือนกับตอนเนี้ยมันเริ่มขยับเข้ามาใกล้คุณละให้คุณมองเห็น มองเห็นโอกาสนั่นแหละนะคะมองเห็นสิ่งที่จะเป็นไปได้สิ่งที่จะทำเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าที่ผ่านมาน่ะคุณเตรียมตัวมาดีหรือเปล่านะคะอ่ะอันนี้เรามาดูสรุปของชาวราศีกรกฎนะคะ กรกฎในเดือนนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าหลายๆเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าจะเบาใจได้สบายใจได้นะคะภาพใบแรกบอกขึ้นมาว่าอะไรที่คุณคิดอยู่ฝันอยู่เนี่ยนะคะมันต้องได้การแบบมันต้องแอคทีฟมันต้องลงมือทำนะเหมือนกับเรานั่งฝันเรามีความฝันถึงแม้ความฝันนั้นนะมันจะเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมือนกับเป็นคนที่หัวคิดดีอ่ะบรรเจิดแต่มันจะไม่เกิดเลยถ้าคุณไม่ได้ลงมือทำ ผ่านไปคือมันเป็นแค่ความฝันนะต้องทำให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาให้ได้นะคะคือถ้าคุณแค่นั่งคิดนั่งวาดฝันไว้ลงกระดาษไว้แต่ไม่ได้ลงมือทำวันหนึ่งมันก็ผ่านไปไพ่เขาเลยบอกว่าใบนี้ ศึกษาหาข้อมูลเรียนรู้อาจจะหมายถึงการเข้าไปเริ่มชิมลางลองทำเล็กๆน้อยๆลองรู้เพื่อจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราฝันน่ะมันมีปัญหามันมีอุปสรรคมันมีช่องทางของมันยังไงนะคะ อันนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาสื่อถึงไพ่อย่างที่เมื่อกี้เราเล่ากันไปแล้วนะคะส่วนเรื่องการงานช่วงนี้น่าจะอยู่ในช่วงที่เรียกว่าทุกอย่างเข้าอยู่ใน เอ่อเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงแบบราบเรียบเรื่อยๆเฉยๆเพราะว่าทุกอย่างมันจะไม่ไม่ ไม่วุ่นวายเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้วอะค่ะอาจจะหมายถึงการเตรียมงานเพื่อที่จะใช้ในคราวต่อไปการเก็บงานนะคะการเคลียร์งาน ทุกอย่างจะอยู่แบบไม่เหนื่อยช่วงนี้นะคะค่อยๆเก็บค่อยๆทำไปนะคะการเงินช่วงนี้จะหมดเงินไปกับของจุกจิกจุกจิกการใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงนะคะความบันเทิงในที่นี้คือกินเที่ยวช้อปปิ้ง นะคะช่วงนี้น่าจะหมดเงินไปกับช่วงนี้มากกว่าแทนที่จะเหมือนกับเอาเงินเนี่ยไปทำอะไรแบบ เอ่ออะไรใหญ่ๆเป็นหลักเป็นฐานหรืออะไรเงี้ยช่วงนี้จะใช้หมดไปกับเรื่องเรื่องพวกนี้มากกว่านะคะเรื่องหาความสุขให้กับตัวเองนะคะ เรื่องความรักอาจจะบอกว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เหมือนกับ เหมือนกับทุกอย่างมันเรียบๆนะคะไม่คืบหน้าแต่ก็ไม่ถอยหลังถ้าเมื่อก่อนดีๆกันอยู่ตอนนี้ก็ยังสถานะเหมือนเดิมนะคะหรือว่าถ้าตอนนี้ใครที่ยังมีความรักก็อาจจะแค่มองๆกันนะคะยังไม่แบบไม่มีอะไรชัดเจนอะนะคะเพราะมันเป็นภาพเหมือนกับยังเฉยๆกันอยู่ต่างคนต่างดูฟอร์มกันอยู่ยังนิ่งๆกันอยู่นะคะหรืออาจจะมีแปลความหมายว่าคนนึงอาจจะต้องไปไกลจากอีกคนนึงนะคะแต่ก็ไปอย่างห่วงๆนะแต่เรื่องความรักเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะเรามีคลิปพิเศษ ซึ่งจะออกหลังจากนี้ ก็อันนั้นน่ะน่าจะบอกรายละเอียดได้มากกว่านี้นะคะส่วนเรื่องที่อยากจะเน้นมากๆเลยก็คือกรกฎเนี่ยมีไพ่แห่งโอกาสมาแล้วนะคะโอกาสที่ดีๆที่หมายถึงการพลิกชีวิตเลยนะไม่ใช่โอกาสแบบเล็กๆน้อยๆนะคะคือโอกาสที่จะนำคุณไปสู่อีกอีกระดับหนึ่งอ่ะอีกอีกแบบหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เตรียมความพร้อมมาดีอะไรที่คุณฝันไว้คุณคิดไว้แล้วคุณเหมือนกับเริ่มก่อร่างให้มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วช่วงนี้มันน่าจะเป็นจังหวะที่เปิดแล้วที่คุณคุณจะทำได้จะประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประตูเปิดเมื่อไหร่เนี่ยคือคุณต้องใช้กำลังกายกำลังใจมันสมองทั้งหมดที่มีวิ่งเข้าไปคว้าโอกาสนั้นให้ได้นะคะเพราะว่าไพ่แห่งโอกาสเนี่ยไม่ได้เปิดบ่อยไม่ได้มาประจำนะคะบางทีเข้ามาแต่เขาไปอยู่ในตำแหน่งอื่นซึ่งก็ไม่ได้หมายถึงว่าโอกาสทอง เพราะฉะนั้นเน้นมากๆกรกฎช่วงนี้นะคะคิดฝันอะไรอยู่เนี่ยแล้วถ้าเกิดมันจะเป็นไปได้เนี่ยมันจะต้องเหนื่อยมันจะต้องทุ่มเทไงพยายามคว้าให้ได้นะคะเพราะนั่นคือช่วงที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณเลยสรุปคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับกรกฎขอบคุณและสวัสดีค่ะ